เฮ้ย
เฮ้ยขาเป๋แล้วยังตาถั่วอีกนะมึงอ่ะ
ถึงผมจะขาเป๋ผมก็ครบ32แล้วครับพี่
50,000แล้วมึงก็ต้องจ่ายมาตอนนี้กูรีบ
พี่ครับ อย่าแจ้งความเลยนะครับ
บอสคะ ที่ดินตั้งแต่ตรงนู้นถึงตรงนี้เนี่ย หนูว่าเราต้องถมที่ขึ้นมาอีกสัก เมตรหนึ่งขึ้นไปนะคะ
ผมว่าที่ดินนี้สวยดีนะ กว้าง เหมาะการสร้างหมู่บ้านจัดสรร ว่าแต่เราเตรียมเอกสารมาครบแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วผู้รับเหมายังไม่มาอีกเหรอ
ผู้รับเหมา น่าจะกำลังมาแล้วค่ะ เอ้า พี่พัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่ มึงไม่มีตาเหรอมึงเห็นไหมรถกูเป็นรอยหมดแล้ว ดูจากสารรูปมึงแล้วเนี่ย คนต่างจังหวัดใช่ไหมมึงอ่ะ มาจากบนดอยอะสิ
ใช่ครับพี่ ผมมาจากบนเขาครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่ผมขอโทษนะครับ พอดีผมจะรีบไปสมัครงานครับพี่
มึงไม่ต้องพูดมาก ขาเป๋แล้วยังตาถั่วอีกนะมึงอ่ะ จ่ายค่าซ่อมรถกูมาดี 50,000กูรีบ
ถึงผมจะขาเป๋ผมก็ครบ32แล้วครับพี่ ว่าแต่เท่าไหร่นะครับพี่
50,000แล้วมึงก็ต้องจ่ายมาตอนนี้กูรีบ
50,000เลยเหรอครับพี่ ผมคงไม่มีปัญญาจ่ายหรอกครับพี่
ยังไงยังไงมึงก็ต้องจ่าย
พี่ก็ดูจากสภาพร่างกายผมสิ ผมคงไม่มีปัญญาจ่ายหรอกครับ
กูไม่สน ดูจากรถมึงแล้วเนี่ย ขายน่าจะได้ตังค์อยู่นะ งั้นกูขอรถมึงไปนะ
พี่ครับอย่าเอารถผมไปเลยนะครับ ถ้าพี่เอารถผมไปแล้วผมจะเอารถที่ไหนขับไปทำงานครับพี่
กูไม่สนอะ วันเนี้ย ถ้ากูไม่ได้เงินจากมึง50,000เรื่องถึงโรงพักแน่ หรือว่ามึงจะให้กูโทรตอนนี้แจ้งความเลยไหม
พี่ครับ อย่าแจ้งความเลยนะครับ พี่เอารถผมไปเถอะ
ถ้าไม่มีปัญญาจ่าย มึงก็กราบตีนกู
เชอ สมัยที่พี่ทำงานที่ร้านอาหาร เป็นคนล้างจาน ก็โดนบังคับให้ก้มกราบเท้า
เฮ้ย มึงล้างให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม ข้างในเขารีบใช้จาน
ครับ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 หัวหน้า
รีบๆหน่อยดิ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย มึงรู้ไหมรองเท้ากูอะกางเกงกูอะราคาเท่าไหร่ ดูนี่รองเท้ากูเปื้อนหมดแล้ว
ผมขอโทษครับหัวหน้า
เงินเดือนของมึงทั้งเดือนยังไม่พอจ่ายเลยมึงรู้เปล่ามึงชดใช้มาเลยนะ มึงก้มกราบรองเท้ากูเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ามึงไม่กราบกูจะไล่มึงออก
พี่ครับ ทำไมต้องทำการถึงขนาดนี้ด้วย เงินเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจ่ายให้เอง
10,000มึงมีจ่ายไหมล่ะ
นี่ครับ เอาครับเอาไป แต่พี่อย่ามาหาเรื่องเขาอีกนะ คนเราทุกคนมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
ได้
ไม่เป็นไรนะครับพี่
ขอบคุณมากนะครับพี่ที่ช่วยผมไว้
สู้ๆนะครับ
เชอ ถ้ามีโอกาสช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกับเรา ถ้าเขาจำเป็น ช่วยเหลือเขานะ
ได้ค่ะบอส
พี่ครับ ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ
น้อง มาแล้วเหรอ
คุณ
เมื่อกี้พี่เห็นหมดแล้ว น้องขับรถชนท้ายรถพี่พัด
เมื่อกี้เขาเรียกค่าเสียหายผม50,000ครับ แต่ผมไม่มีจ่าย แล้วเขาก็ให้ผมกราบเท้าด้วยครับ
เงินแค่50,000เหรอ ขนหน้าแข้งพี่ไม่ร่วงหรอก เพื่อศักดิ์ศรีของลูกน้องพี่
จริงๆเหรอครับ พี่รับผมเข้าทำงานแล้วใช่ไหมครับ
พี่เสือครับ พี่จะไปจ่ายแทนมันทำไมครับ มันขับรถชนท้ายรถผมนะครับ คนแบบเนี้ยช่วยไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับพี่หรอกครับ
ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนี่ เชอ เอาเงิน50,000มาให้พี่ดิ
นี่ค่ะเงิน50,000
นี่คุณพัด เงิน นับดูก่อนว่าครบไหม
ครบครับ ว่าแต่งานของเราแล้วครับจะคุยกันได้ยังครับ
เอาไว้ก่อน เรื่องเงินจบละ แต่เรื่องที่คุณจะให้น้องเขากราบเท้าคุณอ่ะผมยอมไม่ได้ คนเรายากดีมีจน ก็มีคุณค่าเหมือนกัน สักวันหนึ่งเขาจะรวยกับคุณก็ได้ใครจะไปรู้
แต่พี่เสือครับ มันเป็นคนชนท้ายรถผมนะพี่เสือคนแบบเนี้ย พี่เสือช่วยไปจะเป็นประโยชน์อะไรกับพี่ครับ
แล้วรถคุณเป็นอะไรไหมล่ะ จะให้ผมเอาความจริงมาพูดไหมคุณพัด ผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง น้องเขาแค่เฉี่ยวรถคุณนิดหน่อย รอยนี้ก็เป็นรอยเก่า คุณเท่ากับว่ารังแกน้องเขา แถมยังเป็นคนพิการอีก
ฉันละอายแทนแกจริงๆเลย รังแกคนที่ไม่มีทางสู้ไม่พอยังกล้าจะรีดไถเงินเขาอีก บอสคะคนแบบนี้เรายังจะร่วมงานกันอีกเหรอคะ
อ้าวอีนี่ พูดจาแบบเนี้ย สงสัยปากอยากเปื้อนสีว่ะ เรื่องของการของเราจะเซ็นเลยไหมครับ
ผมไม่ร่วมงานกับคนฉวยโอกาสดูถูกเหยียดหยามคนหรอกครับ ผมก็เคยจนมาก่อน คุณกลับไปเถอะ
นี่คุณจะไล่ผมกลับดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้นะ เราสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
นี่คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ กลับไปได้แล้ว ไป
ไปก็ได้เว้ย
พี่เสือครับ ผมขอบคุณพี่เสือนะครับ ที่ช่วยเหลือผมมาโดยตลอด ต่อไปผมจะช่วยเหลืองานของพี่เสือให้สุดความสามารถนะครับพี่เสือ
น้องมน จำไว้นะ ถึงแม้เราจะเป็นคนพิการ แต่เรามีหัวใจที่สู้ สู้กว่าคนธรรมดาด้วยซ้ำ พี่รู้ว่าเราผ่านอะไรมามากมาย แต่ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีก
อะไรเหรอครับพี่เสือ
ก้มกราบไง คนแบบนั้นอ่ะ ไม่คู่ควรให้เราไปก้มกราบหรอก เงินทองสำคัญก็จริง แต่ศักดิ์ศรีของคนเราสำคัญกว่า ไปช่วยงานพี่ที่บริษัทนะ จะได้ให้เขารู้ว่า เราก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน
บอสคะ เชลสงสัยจังเลยค่ะว่าทำไมบอสถึงช่วยน้องมนต์ขนาดนี้
ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังส่องแสงให้เราทุกคนเท่าเทียมกัน พี่เชื่อว่า ไม่มีใครเหนือกว่าใครหรอก
แล้วอย่างหนูล่ะคะ มีสิทธิ์จะรวยเหมือนคนอื่นบ้างไหม
มีสิ ถ้าเชอยังมีลมหายใจ พรุ่งนี้ยังเป็นของเราเสมอ ชีวิตของเราเราเลือกเอง